วัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมครับ มื้อนี้วันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ 2568 เซลกามาตีเทิร์นรถนะครับ L3608 นะครับ ของอ้ายมันลืมถามซื้อเราผลเรานั่งอยู่บน ครับ L3608 มากับหัวหน้าตุ้ยหัวหน้าประกอบกิจเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ อยู่บ้านหนองแข้ ตำบลหนองไผ่นะครับอำเภอธวัชบุรีนะครับจังหวัด101 ร้อยเอ็ดนะครับ รถเรางามอยู่เด้ งามอยู่นะครับ13 ปีเบิ่งจากเล่มทะเบียนแล้วนะครับ ผ่านเป็น 225e Pro นะครับ รถเดิมๆสีเดิมเลยหลังคาก็เดิมนะครับ หลังคา มีห้อยเย็บอยู่เล็กน้อย เราว่าไอ้เราว่านักรบมันต้องมีบาดแผลเราว่า <laughs> รถตอรี่เป็นอาจจะเป็น RX 163 163 164พุ่นละแต่ว่าเป็นของตาสร้างนะครับ เพิ่นสิเทิร์นเอา L5228 นะครับ เราไปเรียนล่องมาแล้วล่ะ เบื้องต้น <laughs> บนเครื่องเรานะครับเครื่องเรา ไม่เยี่ยมอองเลย ฝาสูบบ่เคยเปลี่ยนโซลีน้อยเนี่ยเล็กน้อยธรรมดานะครับรถมันหลายปี เบื้องข้างรอหนา ยังกิ๊บ ก็ดูแลดีนะครับนี่ บ่มีห้อยหัวห้อยเยิ่มเลยนะครับ 3,245 ชั่วโมงการทำงาน โอ้ยมาทาน ยางกะแต่พร้อมรถมันละเบิ้งส่งแล้วนะครับล้อหลังล้อหน้าคือสิเปลี่ยนแล้วล่ะครับเป็นยางโอตานินะครับ เบิ้งล้อหลังแหงเป็นแหงเลย ตัวนี้เราก็ซื้อมาใส่ใหม่เด้นี่ยังใหม่ๆอยู่ โซเฟอร์ ผู้สิครับหนีแล้ว โอ้ขนาดน็อตคัดไทยก็ยังใส่ใหม่เลยครับเป็นจังใด มาตรฐานแนวนี้ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ บ่ฮู้ว่าหัวหน้าเราสิตีราคาอยู่เท่าใดนะครับแต่เซลกาประมาณการละ น่าจะ3เกือบ3หรือ3พุ่นละนะครับ แต่ว่าน่าจะหลายกว่า 250,000 อยู่ คิดว่า <laughs> รถเรางามอยู่นะครับคลัตช์บ่เคยเปลี่ยน13 ปีเลยครับ มาตรฐานของเราอยู่ เบิ่งเครื่องเรา สีเดิมเลย โอ้ เราเบิ่งความร้อนเลย โชคกระเด้งดีอยู่ เด้งดึงเด้งดึง โอ้แล้วซองมึงคักเลยวะนะซองมึงคักเลย <laughs> เอ้านะครับ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวสันหูราคาเซลกาสิบอกให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ L5228 ฟรีดาวน์ได้นะครับ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับมกราคม69จ่ายงวดใหญ่งวดแรกนะครับ แล้วก็ธันวาคม69จ่ายงวดใหญ่งวดแรกนะครับรุ่น L รุ่น M ได้เบิดนะครับใส่โปรนี่ได้เบิดนะครับ ยกเว้นกรณีที่ดาวเกิน 50% ขึ้นไปจังสิใส่โปรนี้บ่ได้นะครับ เพราะว่าดาว 50% นั่นงวดมันไปตกปีหน้าอยู่แล้วนะครับมันสิไปตกเดือนที่ออกรถนะครับสำหรับกรณีลูกค้าดาวหลาย ลูกค้าดาวฟรีดาวน์ลูกค้าดาวน์บ่ถึง 50% เนี่ยสามารถใส่โปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์เราก็จอด ขี่ผู้ละคันเนาะ <laughs> ขี่ผู้ละคันเลยไอ้แล้ววะ งัวเรามีประมาณ1 2 3 4 5ตัว นี่แต่ตัวงามเลยครับงัวเราเบิ่งแต่ของบักใหญ่เนาะ โอ้ยมาทานมาทาน เราเห็นแบบครบวงจรเลย ครับปวดงานเรากำลังบักใหญ่ ปวดโอ้แน่นอนแน่นอนเราไปถือเหลี่ยมมากๆนะไอ้เรา13 ปีแล้ววะ ทะเบียน2486นะครับงวดสิมานี่ล่ะ <laughs> โอ้ โกปานหานเลย นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดอยากตีเทิร์นนะครับถ้าอยู่ไกลก็แจ้งเซลกาได้ถ้าอยู่ไกลก็ถ่ายรูปส่งมาเลยนะครับบ่มีปัญหา ยินดีนะครับยินดี รับเทิร์นทุกยี่ห้อนะครับส่วนราคาจังว่ากันอีกเทื่อนึงในผู้กลมซ่องมึงนะเป็นผู้ประเมินราคา เซลกาจะเป็นผู้ไล่ค่างวดให้นะครับ เอาประมาณนี้ละนะครับ จังพอกันไหม มือส่งมอบพุ่นละคือ <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซลกานำแน่นะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆ คลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ